สวัสดีค่ะ วันนี้ไรติ๊ดเพลินพุงก็มียำขนมจีนนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็มันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอาหารอีสานหรือว่าอาหารภาคกลางนะคะ แต่ก็ดูๆแล้วใส่ปลาร้าแล้วน่าจะเป็นอาหารอีสานเนาะมีผักชีมีอะไรด้วย แล้วก็มีวันนี้นะคะ มันก็จะมี อุปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าเครื่องปรุงนะคะในการทำมันก็จะมีกุ้งแห้งนะคะอันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้พอดีอยู่บ้านมีก็เลยใส่นะคะ แล้วก็มีหอมแดงหั่นฝอย มีปลาทูเราจะทอดหรืออบหรือย่างก็ได้อะค่ะ แต่ต้องสุกก่อนเราต้องอุ่นก่อน แล้วก็มีขนมจีน มีพริกป่น แล้วก็มีมะนาว ค่ะ หมูยอหนังหรือหมูยอพริกไทยหมูยออะไรตามจะชอบนะคะ แต่วันนี้ใช้หมูยอหนัง แล้วก็มีน้ำปลาร้า ปรุงรส วันนี้ใช้น้ำปลาร้าพี่ไม้ กว่าสีส้มนะคะ แล้วก็มีแครอทมีถั่วฝักยาวหั่นเป็น อ่าแว่นนะคะ แล้วก็มีผักชีใบเลื่อย แล้วก็ แล้วก็มีอะไรเนี่ย <laughs> ผักชีลาวค่ะ นี่ค่ะอุปกรณ์วันนี้ วันนี้เรามีคนมาช่วยในการจับกล้องให้นะคะ ก็จะโชคดีหน่อย อ่ะฝากหน่อยค่ะ น้องเมย์คนสวย นะคะ เราก็จะเอาน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาว พริกป่นนะคะ อันนี้เผ็ดเนาะชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยเผ็ดมากก็ใส่มากนะคะ วันนี้วันหลาน request เป็น ก็เอาแซ่บๆหน่อย แล้วก็หอมแดงนะคะ หั่นเป็นแว่น หั่นฝอย มีกุ้งแห้ง แล้วก็มีน้ำปลาร้าค่ะเขย่าขวดก่อนนะคะ ถ้าเราไม่เขย่าขวดเดี๋ยวมัน มันจะนอนก้นไม่อร่อย มาทัพพีหนึ่งก่อนนะคะ เราค่อยๆใส่ก่อนลงไปนะคะ ทัพพีหนึ่งทัพพีครึ่งก็แล้วกันเอาเดี๋ยวถ้าถ้ามันถ้ามันไม่ยังไม่กลมกล่อมอะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยใส่เพิ่ม แต่ถ้าเกิดมันเค็มแล้วเราจะเอาคืนไม่ได้อะค่ะ มันจะเอาคืนยาก แล้วก็ขนมจีนลงไป ขนมจีนนี่ ขนมจีนนี่เราต้องฉีกก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ฉีกแล้วมันจะ มันจะเป็นเส้นยาวเกินไป จีน ขนมจีนนี่ก็ซื้อมาถ้วยละสิบห้าบาทแล้วค่ะ อันนี้น่าจะกินกันอยู่ที่ประมาณหกคนนะคะ ถ้าเกิดใครกินกันแค่ สองสาม คนก็ลดปริมาณลงได้นะคะ อันนี้พากันกินกันอยู่ที่ ห้าหกคนก็จะก็จะประมาณนี้ค่ะ นะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะเริ่มหอม อะไรนะ น้ำมะนาวพริกป่นกับน้ำปลาร้าแล้วนะคะ เริ่มหอมกลิ่นโชยมาแล้ว ตากล้องอย่าเพิ่งน้ำลายไหลนะคะ ตากล้องค่ะ เราก็คลุกเคล้าเครื่องนี้ให้มันเข้ากันก่อนค่ะ ขนมจีน วิ แล้วเราก็ใส่อ่าปลาทูลงไปนะคะ อันเนี้ยอยู่ที่สี่ตัวค่ะ พากันซื้อมาสองเข่งเข่งละห้าสิบบาท ถ้าเกิดใครชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยเลยเลยนะคะ อันนี้เราไม่ต้องห่วงเครื่องนะคะ เพราะเราทำกินเอง แต่ถ้าเกิดเห็นน้องๆบ่นกันนะคะ ว่าซื้อกันตั้งเจ็ดสิบแปดสิบมีปลาทูอยู่แค่เสี้ยวเดียว นี่นะคะ เราทำกินเราก็ไม่ต้องห่วงเครื่อง เราก็ใส่เยอะๆเลย แล้วก็หมูยอ เนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ หมูยอมันจะมีหลายรสชาติ แล้วก็ถั่ว ทุกอย่างก็อย่าลืมหั่นกันให้เรียบ อ่ะ ล้างก่อนหั่นนะคะ เพราะถ้าเราไม่ล้างอ่ะ มันก็จะไม่สะอาด กับข้าวเราก็จะ ไม่อร่อย ก็อย่างเหมือนเหมือนเคยนะคะ จะทำกับข้าวอะช่องนี้จะไร้ชูรสนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบชูรสก็ ชอบนัวกันก็ชอบน้อยใส่น้อยชอบมากใส่มากได้เลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ แต่ว่าเรากระมังใหญ่แล้วเนี่ย เทเครื่องลงไปรวมกันนะคะ กลายเป็นกระมังเล็กไปเลย แล้วก็ผักชีลาว ลงไปค่ะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย หรือผักชีฝรั่ง คลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่ะ เราเมื่อเราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้สาวๆช่วยชิมก่อนนะคะ อ่ะ สาวๆชิมก่อนค่ะ ว่าเป็นยังไงต้องเพิ่มไหม หืม ชิมเยอะกว่านั้นก็ได้ค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องออม เดี๋ยวมันจะไม่ได้รสชาติ เป็นยังไงคะ จืด เค็มไปนิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อีกสักประมาณเท่าไหร่ ครึ่งทัพพี
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งนะคะ ตอนแรกเราใส่ไปที่ทัพพีครึ่งแล้วนะคะ ใส่อีกครึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นปลาร้าต้มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดฝาก่อน เดี๋ยวตอนนี้มีการอาบน้ำปลาร้ากัน <laughs> นี่ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาเลยค่ะอ่ะชิมอีกรอบนึงแล้วเราก็เดี๋ยวชิมอีกรอบนึงเลยค่ะ ชมได้เลยนะคะชมอีกรอบนึงแล้ว โอเคไหมคะ ค่ะถ้าโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะเดี๋ยวเราไป ชิมกันที่โต๊ะกินข้าวกันเลยค่ะ โอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ